ตอนนี้สำหรับคนที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับ ตอนนี้มีบริการลงทะเบียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แถมโครงการตัวนี้เป็นของทางรัฐบาลของท่านเศรษฐาทวีสินด้วย ที่เขามีโครงการจะแก้ไขปัญหาหนี้ตรงนี้ แต่เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันนะครับ ว่ามันจะแก้ไขปัญหาได้แค่ไหน เพราะว่าเท่าที่ผมไปดูข้อมูลแล้วเนี่ยนะครับผมเขายังคงเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่1ธันวาปีพุทธศักราช 2566 นะครับผมแล้วก็ยาวไปถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 นะครับ ก็ยังมีเวลาในการลงทะเบียนอยู่นะครับสำหรับในวันนี้นะคุณผู้ชม แต่ว่าสำหรับคนที่สนใจจะลงทะเบียนเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนี้นอกระบบจริงๆเนี่ย มันมีช่องทางในการลงทะเบียนอยู่ประมาณสัก 3 ช่องทาง ก็คือช่องทางแรกคุณผู้ชมจะต้องเข้าไปโหลดในแอปพลิเคชันของไทยดีนะซึ่งมันเป็นแอปพลิเคชันของกรมการปกครองนะแต่ว่ามันจะมีการกรอกข้อมูลส่วนตัว มีการยืนยันตัวตน แล้วก็มันจะมีการให้ข้อมูลที่จำเป็นในการกรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันนั้นนะซึ่งข้อควรระวังก็คือคุณจะต้องเข้าไปให้มันถูกจุดนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไปแล้วคุณไปเจอมิจฉาชีพเนี่ยข้อมูลที่สำคัญของเราเนี่ยมันอาจจะตกไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพได้ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน คุณจะได้ไปถูกต้องนั่นเองสำหรับคนที่เก่งเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเมื่อคุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของไทยดีไปแล้วใช่ไหมคุณทำการยืนยันตัวตนไปที่เรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยนะครับผมมันจะมีข้อมูลให้กรอกนะเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ คุณก็กรอกไปตามนั้นได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของลิงก์คำอธิบายในการกรอกไว้ให้ด้วยนะเอื้ออำนวยกันเต็มที่อยากให้คุณหลุดหนี้นอกระบบ เพราะว่าคุณจะได้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ไม่ต้องไปเร่งรีบมากมายเพื่อหาเงินมาใช้หนี้นอกระบบนะครับ เมื่อคุณกรอกข้อมูลเข้าไปเนี่ย มันจะมีให้ดูในส่วนของสถานะนะครับ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะได้สำหรับนี่คือช่องทางที่1นะครับ แต่ว่าในช่องทางที่ 2 ก็คือ สมมติว่าคุณเป็นคนเฒ่าคนแก่ คุณไม่ไหวฉันทำในแอปพลิเคชันไม่ได้ ฉันค่อนข้างที่จะไม่เก่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณผู้ชมเดินทางไปที่สำนักงานเขตได้เลย หรือว่าไปที่อำเภอได้เลยนะครับ เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยในการลงทะเบียนให้ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการลงทะเบียนออนไลน์เหมือนกันครับคุณผู้ชมเขาก็ดำเนินการให้เลยนะโดยที่คุณก็เตรียมบัตรประชาชนของคุณไปด้วยนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่จำเป็น เมื่อคุณลงทะเบียนทุกอย่างเรียบร้อยให้ข้อมูลทุกอย่างที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็รอรับผลได้นะนี่คือช่องทางที่ 2 แล้วก็ช่องทางที่3เนี่ยมันจะเป็นการลงทะเบียนผ่านทาง เขาเรียกว่าศูนย์ดำรงธรรมนะคุณสามารถโทรประสานงานติดต่อได้ที่ 1567 โทรไปเลยประสานงานเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแล้วหลังจากนั้นปั๊บเขาจะมีเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบให้ ซึ่งกระบวนการต่างๆ เหล่านี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานเนี่ยเท่าไหร่นะแต่ในระหว่างที่คุณกำลังแบบดิ้นรนอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดมันไม่ไหวเนี่ยมันก็ต้องหาตัวช่วยใช่ไหม ผมก็ได้ไปดูอีกว่าเอ้าแล้วไอ้โครงการตัวนี้มันเอาเงินตรงไหนมารองรับนะฮะหรือว่ามีธนาคารตรงไหนมาช่วยบ้าง ปรากฏว่าพอเข้าไปดูแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีในส่วนของธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารธกสนะที่เข้ามาร่วมโครงการของทางภาครัฐตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเป็น2ธนาคารนี้จริงนะฮะคุณผู้ชมผมว่านะกระบวนการในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันต้องมาดูกันอีกทีแล้วว่ามันจะยากง่ายแค่ไหน เพราะว่าถ้าเป็นของธนาคารออมสินเนี่ยผมจำแบบคลับคล้ายคลับคลาก็คือมันจะมีโครงการแก้หนี้นอกระบบนะเป็นโครงการของ ธนาคารประชาชนนะมันต้องใช้บสยในการค้ำประกัน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปกู้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมมันก็จะต้องมีขั้นตอนที่ซับซ้อนอยู่พอสมควร เพราะว่าหลายคนเคยลองไปกู้แล้วกับทางธนาคารออมสินเนี่ยตัวนี้มันไม่ค่อยได้นะฮะนี่คือผมพูดตามจริงนะผมไม่ได้เข้าข้างนะพูดตามจริงเลย แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งของธนาคารธกสเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนที่คัดกรองเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทางภาครัฐต้องการจะช่วยคุณจริงๆเนี่ยเขาจะต้องมีการเข้าไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในส่วนของ คุณสมบัตินะฮะการให้บริการนะฮะแล้วก็ในหลายๆอย่างที่จำเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปัญหาคนติดหนี้นอกระบบก็คือคนที่เขาไปกู้เงินแล้วบังเอิญว่าเขาไปกู้เงินในระบบไม่ได้อันเนื่องมาจากอาจจะติดปัญหาเครดิตบูโรแบล็คลิสต์นะฮะแล้วก็อาจจะติดปัญหาเรื่องของ statement ต่างๆเนี่ยคือถ้าเกิดจะช่วยจริงต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมารอฟังดูอีกทีเพราะว่าจะมีแถลงการข่าวใหญ่เลยคือวันที่ 12 ธันวาคม ปี 2566 เนี่ยนะครับผมที่จะถึงเนี่ยเขาจะมีการแถลงการแบบข่าวใหญ่เลยนะอันนี้คือแก้ไขปัญหาทั้งนอกระบบและก็ในระบบเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าท่านนายกเนี่ยจะมีนโยบายยังไงนะครับคุณผู้ชมและถ้าเกิดคุณไม่อยากพลาดนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปข้อมูลดีๆแบบนี้ให้กดติดตามช่องขวัญใจชาวบ้านไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราจะได้พบกันนะครับผมโอเคนะฮะวันนี้บรรยากาศมาเคลียร์ที่สวนนะการจะทำสวนใหม่นะแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมก็เดี๋ยวมีข่าวอะไรมาอัปเดตให้นะครับผมแล้วพบกันครับบ๊ายบาย